เขาจัดให้ไทยเป็นกรณีพิเศษในเดือนพฤศจิกายน นะครับเรื่องความไม่พอใจของจีนผมเรียนหุ้นส่วนฮะ มันเกิดขึ้นจากนักการเมืองเกิดขึ้นจากพรรคการเมืองนะครับที่นำเรื่อง ของเรือดำน้ำมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อใช้ในการหาเสียงจนเป็นที่มาของผลกระทบนั่นคือการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างไทย กับจีนนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของจีนกับไทยนะฮะซึ่งตอนนี้มีการออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่าจีนไม่พอใจรัฐบาลและรัฐมนตรีของประเทศไทย
เรื่องเนี่ยผมได้ทำไปแล้วนะครับอย่างเรื่องค้างค้างที่เป็นปัญหาหลายอย่างเนี่ย ผมก็ได้จัดการให้ไปแล้วเช่นเรื่องเรือดำน้ำนี่ผมก็เซ็นเข้าไปที่ครม.แล้วนะครับก็รอให้ครม.บรรจุวาระไปผ่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับก็ส่วนเรื่องอื่นๆที่ทำได้ก็
น้ำเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่ผมได้ดำเนินการมา ครั้งสุดท้ายที่ไปเยอรมันคราวนี้ก็ได้คุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของรัฐบาลใหม่แต่เป็นคนเดิมนะฮะก็ก็ก็ได้คุยกันแล้วล่ะก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดว่าเขาเขาอยากช่วยเราเพราะความสัมพันธ์กับเรามียาวนานแต่ว่าเนื่องจากเขาอยู่ในในสหภาพยุโรปแล้วก็อยู่ใน กลุ่มนาโต้นะครับแล้วก็นาโต้เองก็ดีรวมทั้ง สหภาพยุโรปเองก็ดีสภาสหภาพยุโรปเองก็ดีเป็นผู้ยืนยันว่า จะไม่มี
เก้า ได้เสนอเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการไปแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาส่วนมองว่าการจัดสรรงบของกองทัพตอนนี้มีความเหมาะสมหรือไม่นั้นคุณภูมิธรรมบอกว่าสมัยที่ตนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็รับเป็นนโยบายว่าจะพิจารณาปรับลดกำลังพลของกองทัพส่วนพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นที่ทันสมัยก็น่าจะมีเพิ่มเพราะว่าใช้ยุทโธปกรณ์ที่ต่างจากอดีตและเมื่อถามย้ำว่าในเรื่องของความมั่นคงจะเน้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นใช่ไหมคุณภูมิธรรมก็บอกค่ะว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปถามคนที่เกี่ยวข้องอย่างรัฐมนตรีกลาโหมหรือรัฐมนตรีที่รักษาการแต่ตนในฐานะรองนายกฝ่ายความมั่นคงก็คงต้องรอรัฐมนตรีเสนอเรื่องขึ้นมาแต่ตนพูดแล้วว่าเรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างสำคัญส่วนกรณีที่คุณทักษิณเสนอแนวคิดผู้ว่า ซี อี โอ คุณภูมิธรรมบอกว่าทำอยู่แล้วตอนนี้ผู้ว่า ซี อี โอ ก็ทำหน้า
การที่ธรรมนัส พรหมเผ่านะครับซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตรเนี่ยนะครับเดินทางไปพบกับ รัฐมนตรีนะครับของทางฝั่งจีนการเจรจารอบนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคำตอบคือจีน ไม่พอใจรัฐบาลของประเทศไทย จีนนะครับไม่พอใจรัฐมนตรีบางคนของประเทศไทย นะครับในยุคที่ผ่านมาไม่ต้องบอกก็รู้ นะครับจึงเป็นที่มาของการระงับเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างประเทศไทย สนับสนุนให้ท่องเที่ยวมุ่งหน้าไปญี่ปุ่นและมุ่งหน้าไปยังฝั่งของเวียดนาม นะครับนักเที่ยวจีนจึงหายไป นะครับเป็นจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว หุ้นส่วนจำได้ไหมครับเรื่องนี้ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ตั้งแต่ต้นว่าจีนเขาไม่พอใจ นะวันนี้การยืนยันของรัฐมนตรีของทางฝั่งจีนและธรรมนัสเอามาพูดเนี่ย คงเป็นคำตอบชัดเจนนะ ไม่พอใจเรื่องอะไร นะครับหลักๆก็มีสองประการ หนึ่งเรื่องของเรือดำน้ำ ที่ไทยเนี่ยในรัฐบาลของเศรษฐา รัฐบาลของอุ๊งอิ๊งเนี่ย หักจีนหักแล้วหักอีกหลอกจีนหลอกแล้วหลอกอีก ไม่ยอมต่อเรื่องเรือดำน้ำเครื่องยนต์ เยอรมัน เครื่องยนต์ของจีนไม่ยอมนะฮะเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองและใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง ครั้งล่าสุดที่ผ่านมา จึงเป็นประเด็นทำให้จีนนั้นก็แสดงความไม่พอใจ นะครับผมเลือกดูอาการได้เลย นะจะสร้างคอมเพล็กซ์จีนก็ไม่เห็นด้วย นะจะส่งนักท่องเที่ยวจีนมาประเทศไทย จากเดิมที่มีการเจรจากันไว้ตั้งแต่ยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ไม่เห็นด้วย จีนระงับการช่วยเหลือไทยทันทีเลย แต่หลังจากนั้น เกิดสงครามขึ้นระหว่างไทยกับเขมร ก็มีผู้ช่วยทูตทหารไทย นะครับที่ประจำกรุงปักกิ่งเนี่ยปรีรีบไปเจรจากับจีนโดยมีเงื่อนไขนะครับสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของเรือดำน้ำ นะครับรัฐบาลต่อไปจะหันมาดูแลเรื่องเรือดำน้ำกับจีน นี่คือหนึ่งในสองเงื่อนไข ต่อมา รัฐบาล นะครับที่มีนายกรัฐมนตรีรักษาการภูมิธรรมเวชยชัย จึงมีการ อนุมัติโดยใช้มติคณะรัฐมนตรีให้เปลี่ยนเครื่องยนต์จากเครื่องบนเยอรมนีเป็น เครื่องยนต์ ของจีน นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีการเจรจากันเลย ทิ้งระยะกันมาเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะรัฐบาล เข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับจนกระทั่งธรรมนัสไปเจรจาการเจรจาเนี่ย นะครับจีนจึงบอกว่าจะมีการส่งนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยอย่างน้อยสามสิบล้านคนจะกลับมาอีกรอบหนึ่งซึ่งก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่แป๊บเดียวเสร็จ นะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือมีอดีตรัฐมนตรีบางคน ไปทำการเจรจาซื้ออาวุธเถื่อนโดยไม่ผ่านรัฐบาลจีน นะครับ จีนจึงมีการจับกุมพ่อค้าอาวุธเถื่อนดังกล่าวไป นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการขายอาวุธดังกล่าวแต่อย่างใดให้กับ ประเทศไทย สองปัจจัยเนี้ย ทำให้จีนมองว่านะเป็นการดูถูก เป็นการเหยียดหยาม จีน นะครับแต่ประเด็นที่ เป็นไฮไลท์มากกว่าธรรมนัสเป็นไปเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องของการท่องเที่ยวในระยะสั้น แต่ในระยะกลางในระยะยาว เดือนพฤศจิกายนนะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จ พระราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศจีนแบบรัฐพิธีนะครับจีนจะทำการต้อนรับโดยตรง กับพระมหากษัตริย์และพระราชินีของประเทศไทยโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างเป็นทางการ นะครับนี่คือเซอร์ไพรส์ที่ผมเคยเรียนไว้ว่าโอ้โหเขาตอนนั้นตอนที่เขาจัดวันชัยชนะบางคนถามเอ๊ะทำไมเขาไม่เชิญไทย เขาจัดให้ไทยเป็นกรณีพิเศษในเดือนพฤศจิกายน นะครับเรื่องความไม่พอใจของจีนผมเรียนหุ้นส่วนฮะ มันเกิดขึ้นจากนักการเมืองเกิดขึ้นจากพรรคการเมืองนะครับที่นำเรื่อง ของเรือดำน้ำมาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อใช้ในการหาเสียงจนเป็นที่มาของผลกระทบนั่นคือการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างไทย กับจีนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ